หนึ่งเริ่มครับ
รถหลุดแล้วครับ
หลุดเรียครับถ้าหลุดแล้วจอดเลยนะครับ
จอดครับ
อ่าถ้าหลุดแล้วจอดเลยนะครับถ้าหลุดแล้วจอดเลยนะครับ
ตอนนี้ใช้เทคนิคเป้านิ่งทั้งสองทีมครับ
อ่าอาศัยว่านิ่งไว้นิ่งไว้คนอื่นจะได้ยิงไม่ได้ ให้รถเคลื่อนที่ได้เฉพาะอยู่บนเส้นหรือต้องติดเส้นก่อนนะครับ
ยังศูนย์ศูนย์ครับ
อ่าต้องให้กรรมการปิดนะครับผู้เล่นจะปิดเองนะครับ เอาผู้เล่นปิดเองนะครับ เวลาผ่านไปแล้วครับหนึ่งนาทีครับ
ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ
สี่ศูนย์นะครับทีมไหนดีครับทีมไหนดีครับทีมไหนเช็คนะครับ ฝั่งซ้ายทีมสามฝั่งขวาทีมสองครับทีมไหนยิง
ฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งซ้ายยิง
สองศูนย์ครับ
สองศูนย์ครับสองศูนย์
สองศูนย์ครับสองศูนย์ ตอนนี้เทคนิคของฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ทีมไหนครับ
ฝั่งซ้ายคือทีมสามครับ
ทีมสามเทคนิคของทีมสาม
ฝั่งขวาคือทีมสองครับ สี่ศูนย์นะครับโอ้โหครับมีอาร์เช็คนะครับต้องมาแล้วว่าสี่ศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ ห้าศูนย์แล้วใช่ไหมครับ
ห้าศูนย์ครับ
ห้าศูนย์แล้วนะครับห้าศูนย์แล้ว หกศูนย์ หกศูนย์แล้วนะครับทีมที่สามคืนฟอร์มแล้วนะครับรอบที่แล้วเขายิงไม่ได้เลย
หกหนึ่งครับ
หกหนึ่งนะครับเอาแล้วครับทีมที่สามมาแล้วนะครับตอนนี้ขึ้นไปเวลาแรกแล้วนะครับ
หกหนึ่งเมื่อกี้ เมื่อกี้หนึ่งคะแนนมาจากเพื่อนทีมลูกบอลแล้วโยนกลับมาคืนให้ครับ เจ็ดหนึ่งครับ
มีอาเช็คครับมีอาเช็คด้วยนะครับ
เจ็ดสองครับ
เจ็ดสองตีตื้นมาแล้วทีสองตีตื้นมาแล้ว
โอ้โหยิงไกลมากครับมาจากการยิงไกลมากกว่าครึ่งสนามครับป้อมปืนไกลสุดยิงมาครับ ปรับแล้วน้องกำลังปรับอยู่ตอนนี้ครับโฟกัสไปที่คนอยู่ริมสุดเลยครับยิง ยิงไกลมากครับทะลุไปเลย
แปดต่อสองครับ
เก้าต่อสองครับ
เก้าต่อสองครับ
สิบต่อสอง
โอ้โหเขาต่อมากครับ
สิบเอ็ดต่อสองครับสิบเอ็ดต่อสามครับ สิบเอ็ดต่อสามแล้ว
สิบสองนะครับสิบสอง สิบสามนะครับ หนึ่งนาทีสิบ
สี่ครับ
หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีครับ ยังทันครับยังทันครับที่ยังรัวได้เลยครับ ยังทันครับทีมสองยังทันครับห่างกันแค่สิบลูกครับ
เออทีมเดียวกันเรื่องบอลพี่ทำไมพี่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
หนึ่งนาทียี่สิบวิครับสิบแปด สิบห้าแล้วนะครับ เข้าสู่ครึ่งหลังแล้วนะครับตอนนี้ พอมีการแก้เกมเกิดขึ้น สิบหกแล้วนะครับ สิบแปดแล้วนะครับ รัวแล้วนะครับตอนนี้ หนึ่งนาทีสุดท้าย ห้าสิบวิสุดท้ายครับสิบเก้าแล้วนะครับ สี่สิบวิสุดท้ายครับ
ลงโอ้โหลงได้ก่อนครับ โอ้โหยิงไกลมากครับ
ยี่สิบวิสุดท้ายครับ
เฮ้ย เฮ้ย
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ อ่า